สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มีพี่น้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ แล้วก็บอกอาการว่าตัดๆไปแล้วก็หยุดกึกนะครับ ตัดบ่ได้หยุด เสียงดังป้งเล้งแล้วก็หยุดว่าซั่นนะครับ เฮาก็สรุปเลยนะครับว่า อ่า น่าจะเกิดจากสปริงขาดนะครับ ขาด สปริงขาดขาดเฮาก็ถอดเลยนะครับ ถอดเพื่อจะตรวจสอบมึง โอ้ มันแน่นแต่ แน่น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  หกเหลี่ยมเบอร์ใดบุพี่น้อง แข็งหลายกะหกเหลี่ยมบิด อื้อหือ อ่ะ ออกแล้ว ถ้าจานคาดสึกนะครับ จานคาดสึกนี่ก็เฮ็ดให้เปลืองสปริงนะครับ สปริงจะใส่ๆไปก็บ่โดนก็ขาดนะครับ เฮาบ่อยากไปหาช่าง อาการแบบนี้เฮาก็สามารถที่จะถอดซ่อมเองได้นะครับ โดยการเปลี่ยนสปริงจากแข็งมาเป็นสปริงอ่อนนะครับ ให้ความทางของก้อนคาดได้ให้โตหลายกว่าเก่า เพราะว่าสปริงก็จะมีสองก้อนกับสามก้อนนะครับ สปริงก็แล้วแต่รุ่นว่าของเพื่อนๆนะครับ รุ่นใด เดี๋ยวเรามาถอดพิสูจน์กันว่าสันนิษฐานของผมถูกบ่ ในช่วงฤดูกาลตัดหญ้าก็มักสิมีปัญหานะครับ เครื่องตัดหญ้านี่ หลายๆคนก็ได้แบกเมือบ้านนะครับ ไปฮอดทงแล้ว <laughs> เราก็เอามาซ่อมดูแล้วล่ะครับกับผม ผมก็เปลี่ยนให้อยู่เรื่อยนะครับ ดัดแปลงจากสปริงตัวใหญ่ เอามาเป็นสปริงตัวน้อย เพราะว่าจานคาดมันสึก มันเป็นร่องลงลึกแล้ว เราก็บ่ไปเปลี่ยนจานคาดใหม่นะครับ ผมก็แก้ไขให้เอาไปใช้ซะก่อน แต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็ต้องเปลี่ยนจานคาด เมื่อเราบ่ได้เปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนสปริงให้นะครับ จากสปริงตัวใหญ่ก็ใส่สปริงตัวเล็ก การยืดหยุ่นก็จะบ่แข็งเกินไปนะครับ เวลาตัดก็จะมีกำลังในการที่ก้อนคาดบีบอัด บ่ขาดนะครับ บ่ขาด แต่ปัญหาคือหยัง อ๋อ แกนรูดนะครับเพื่อนๆ แกน เอ๊ะ แกนก็บ่มีเปลี่ยนสมบัติ แกนเครื่องตัดหญ้ารูดเพื่อนๆนะครับ เวลาเราหมุน เวลาเราหมุนจังซี่นะครับ สงสัยเฟืองมันจะสึกนะครับ ตัวนี้แกนยาวจากนิ้วเนาะเนาะ เรียบร้อยโรงเรียนไทย <laughs> เออ หัวหกเหลี่ยมชำรุดนะครับ ใส่ห้อยเพิ่นถอดมาแล้วต้องใส่คีมล็อก นี่นะครับ แกนสึกครับ นี่นะครับ แกนสึกหมดแล้ว ก็สามารถที่จะใส่ได้อีกนะครับ ก็ได้เปลี่ยนแกนแล้วครับ เดี๋ยวรอเพิ่นมาว่าเจ้าของเครื่องนี่จะไปซื้อเองหรือให้ผมซื้อ แกนนี่จะบ่ทอกันนะครับ แต่ว่าเขี้ยวของแกนนี่จะทอกันนะครับ สำหรับรุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าความสั้นความยาวนี่จะต่างกันอยู่นะครับ เป็นบาง บางตัวนะครับ เป็นบางรุ่น รุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง คือกัน แต่ว่ามีแกนสั้นก็มีนะครับ แกนสั้นกว่ากันนะครับ รุ่นหลังๆมานี่จะเฮ็ดก้านมีสั้นออกมา อ่า เวลาสตาร์ทแล้วก็ตัดหญ้าบ่ได้นะครับ เพราะว่าแกนมันสึกหมดแล้ว
แต่กี้ก็พ่ออยู่ไหนดอกคือมันนี่ไปรอบมือแล้วบ่ได้เลยเกี่ยวหาบหนึ่ง
ครับเปลี่ยน เรียบร้อยแล้วนะครับ แกน
นี่ขนาดไปเกี่ยวอยู่หลังบ้านหัน
ใส่แกนเก่า
ไม่ก็หน่อยก้อนนั่นเป็นนางเกี่ยวเลย
อีกเครื่องหนึ่งมาเปลี่ยนใส่
ขนาดอยู่ผมคักๆเลยบ่มีแดดจะมีหนีเปล่า
นะครับเพื่อประหยัดต้นทุน ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องที่บ่ได้ใส่ก็ใส่เครื่องเก่านะครับ ถอดออกแล้วก็
คือดำหน้าล่ะ
ถอดแกนออกแล้วก็เปลี่ยน
ไปดำหน้ารับจ้างเขาเอิ้นไปดำหน้ารับจ้างไปยังหันหน้าหาหลัง
มึงความยาวให้มันเท่ากันนะครับ
ย่าน
มันได้เท่ากันก็โอเค ในการซ่อมเครื่องเพื่อนๆก็จะได้เฮ็ดเป็นนะครับ สันนิษฐานอาการของเครื่องที่บ่ติดถืก เขาก็จะได้แก้ไขได้อยู่ทงอยู่ทามีหกเหลี่ยมกับไขควง พี่น้องก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ลักษณะ ถ้าเราบ่ไปฝืนตัดนะครับ เครื่องตัดหญ้าถ้ามีเสียงผิดปกตินะครับ อยู่ในการเสียงดังป้องแรงนะครับ มีสองอาการที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องตัดหญ้าเฮาก็คือ สปริงก้อนขาดขาดนะครับ ใส่สปริงใหญ่นะครับสองก้อนก้อนขาดสองก้อนนี่เป็นสปริงใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะประยุกต์นะครับสปริงจากสปริงใหญ่ก็เป็นสปริงน้อยตัวขนาดนี้นะครับ ความยืดหยุ่น
บ่รถหกร้อยว่าไฟหลายถึงนี่ไม่ไฟหลายบ่รถเจ็ด
ของสปริงจะแตกต่างกัน
แปด
เพราะว่าสปริงน้อยจะยืดอ่อนกว่า
แต่ว่ากันไปร้านใหญ่ไปหลายวันไฟมันยังหลายแต่ว่าไฟหลาย
ก็ประกอบกับเขาขึ้นก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ขั้นตอนในการดูแลเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเฮ็ดเองที่บ้านได้นะครับ ขั้นตอนก็ตามที่ผมพาเพื่อนๆได้ทำกัน หลายคนก็แก้ไขบ่ได้นะครับด้วยตัวเอง ถ้าเราศึกษาแล้วก็จะบ่ยากนะครับในการที่จะแก้ไขเสร็จขั้นตอนครับ
ที่นี่
ก็สอดใส่ไว้เป็นอะไรนะครับ เก็บเครื่องนี้ไว้เป็นอะไรในครั้งต่อไป เอาเรียบร้อย
เอานี่ไปใส่รถเพื่อนนะแกมีน้ำ
เออ
แกเขาเสียเงินห้าร้อยห้าร้อยบ่ได้ไปหลายบ่ได้เจ็ดร้อยไปหลาย
ครับเรียบร้อยแล้วครับซ่อมแซมก็เจ้าของเครื่องเพิ่นก็มาเล่นก็มีพี่ๆน้องๆนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็แวะเข้ามาคุยนำลาพี่ลาน้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ